จะได้ไปช่วย defense
โอ้โห
แอป
โอ้พี่ผมแหลกผมแหลก
สี่ตัวเข้าบีตัวเดียวพี่
โอ้ผมแหลกมากผมแหลก
ล้มสามล้มสามล้มสาม
พี่ตัวนี้เก่งสุดตัวเต็งตัวเต็งเอ้ยไม่ใช่อีกตัวนึง
เรียบร้อยแตกสี่ โอเคเข้ามา
แป๊บนะโอเคพี่เชิญมาได้เลย
แล้วคุณดูพี่หลามายัง
มาแล้วครับ
โอเคเข้ามาเข้ามา ลบครบตี้ เปิดนะ
ครับ
โอเคครับ โอเคครับผม วันนี้ก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับ นี่อยู่ในเกม Rogue Company นะครับผมเป็นเกม ใหม่ใหม่ ใหม่แหละ แล้วก็เพิ่งเปิดฟรี สดๆร้อนๆนี่เอง ผมก็เลยมาลองเล่นดูวันนี้อยู่กับ ผมคนตรงกลางแล้วก็ทางซ้ายเป็นน้องทีม ก็คือน้องปาร์ค แล้วก็ทางขวาผมก็คือน้องไผ่หรือเป็นน้องไอซ์ใน GTA V นะครับ แล้วก็ขวาสุดที่ถือระเบิดนั่นนะคือคูรูบี้ ที่ GTA V เหมือนกัน
พี่จะเล่นตัวอะไรกันอ่ะ
เล่นตัวเนี้ย
โอเคครับท่านผู้ชม
อืมผมเล่นตัวนี้โอเคผมเล่นตัวนี้
ถึงการเลือกตัวละ อ่ะเลือกตัวอะไรกันบ้างเลือกเลยเลือกเลย
ผมเล่นตัวเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือ
เดี๋ยวพี่ตัวนี้อ่ะ เป็นตัวสายฮิวเป็น support
ผมรู้สึกถูกชะตากับตัวนี้
ตัวไหน
นี่ตัวที่ผมเลือกเล่นเนี่ยตัวแทงเนี่ยใช่
ตัวแทงอะนะ มันมีรูปนี้ใช่ไหม
ต้าผมรู้สึกตัวดาบตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
ผมถูกชะตากับปืนมันอะปืนมันหนัก
เฮ้ย ตีเราเหมือนตีนู้นเลยวะแต่ว่าไม่เหมือนแค่นี่ท่านผู้ชมดู เป็นไง
มีตัวผู้หญิง
ฉาก เปิดตัวโคตรเท่อะนะ
เฟี้ยวครับนั้นนะ
ทีมมันเหมือนทีมเรานะแต่ว่าขาดแค่ตัวเหมือนพี่กับตัวหนึ่ง
Eyes open, heads down, folks.
ใช่พี่มันเป็นตัวผู้หญิง
ใช่ผู้หญิง เป็นเกมที่เกม
พี่สิ
พี่ตาดูพี่ตาดูพี่ตาดู
ยิงที่ ไหนน้องอยู่ไหน เอ้ย มีรถเต้นอีกเหรอเนี่ย <laughs> พี่ก่อน
Now that.
มีลมเต้นอีกเหรอเนี่ย
ไขว่ามี
ถ้ามัน อะไรพี่
มีลมเต้นอีกเหรอ
ใช่
ไป
ไปไหนดีพี่
ไปเอไปกันไปกัน
โอเคโอเค
เราไปไฟบุกก่อนเราต้องไปมาไปด้วยกัน stick together โอเค
พี่ตอนแรก กลางกลางมันกลางดีอะ
เอาไปมาเดินด้วยกันเราต้องเช็คซ้ายขวานะ
ผมถือระเบิดนะผมถือระเบิดนะ
เช็คซ้ายขวาให้ดี อย่าทำนั้น
Go here.
สวยสวยสวย
โอ้ช่วยผมช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยผมตั้งแล้วผมตั้ง
เออ
โอ้
เฮ้ย
โดนระเบิดเลยพี่
เดี๋ยว
ระเบิดฟังมัน
เกมแรก
มาก
พี่บอกว่า
ผมว่าเริ่มเกมเรา ไปดีนะแต่
This better be worth it.
เริ่มเกมเราเริ่มมาสวยแล้ววะ
ทำไมเรา กลับขึ้นเครื่องมาทุลักทุเลอย่างพี่
เราเริ่มเกมได้สวยมาก เฮ้ยเราว่าเราต้องเข้ามิดว่ะแล้วก็เลือกทางไปทาง A หรือ B ตามมาตามมาตามพี่มาตามพี่มาแล้วช่วยดูทางซ้ายขวานะ นะ ใครอยู่อะใครบอมมาระวัง
พี่ อยู่กับผม
ดูก่อนดูทางก่อน
มีตัวนึง
มาร์คเลยมาร์คเลย
เจ็บเจ็บ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ข้างหน้าข้างหน้า โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตัวเดียวเดียวมันน็อกแล้วน็อกแล้ว
รอระเบิด
Enemy spotted.
นี่มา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 
Enemy spotted.
มาแล้ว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  สวยสวยสวยน้องน้องบังโล่ บังโล่บังโล่บังโล่
Get back in there.
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูดูคนพี่นะคนพี่หน่อย
No, I owe you one. Deploying utility.
ที่ไม่ยิงโดนนะ มาแล้วมาแล้ว
อยู่กับผมตัวนี้อยู่กับผมโอเค
เฮ้ย
สวย
โดนขวานไม่เดียวแตกเลย
แตกแตก
ไอ้ต้าเอาโดรนมาช่วยผมหน่อย ไปทีมมาช่วยพี่ก็ได้
45 seconds left.
You okay? You okay?
No enemies remaining.
แตกแตกเว้ย
Well done.
Move here.
ใครไม่ระเบิดใครไม่ระเบิดปาระเบิดมาเลย น็อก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 
แตก สวยจัด
Yeah, I got one.
ปาระเบิดปาระเบิด สวยสวย
มีหน้าผมหนึ่งตัวนะ
ตรงทางไกลทางไกลตัวมาพี่มาพี่เลยบอมมาพี่เลย
I'm on the objective.
ทำมาทำมาทำมาพี่ไปดูอยู่
ดูหน่อยแล้ว
โอ้พี่ล้มล้ม ล้ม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 ต่างคนต่างล้ม
Bombs active. Don't let them disarm it.
เล่นเล่นต่างคนต่างล้มพี่ต่างคนต่างล้มแล้ว
Hang on.
ครับไปเตียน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 
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
น้องมาแทนมารอเลยพี่ชุบพี่ชุบพี่ชุบทีม
พี่ตัวผม มันมาช่วยเพื่อนแล้วพี่
พี่ต่างคนต่างล้มต่างคนต่างโอ้ โห
No enemies remaining.
แตก
ไม่ทันโอเคไม่
สวย
สวยสวยสวย
Well done.
ไม่เป็นไรสวยสวย
ไม่เป็นไร เรานะเรานะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เออนะเรานะโอเค
เชี่ยมันว่ะ
มันหมดแล้วมันกินได้มันโคตร เดี๋ยวถ้าใครล้มปุ๊บระเบิดระเบิดยัดเลยนะเห็นไหม
เจ็บเจ็บ
พี่โดนหัวหนึ่งตัวเจ็บแล้วเจ็บแล้ว สวยพี่สวยแล้วตัวนั้นแหละ
แตกแตก
พี่มีคนปาระเบิดไฟมานะ โอ๊ย
อุ้ยมันจะยิงพี่เพื่อแตกเพื่อแตกเลย
สวยสวย
โอ้ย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  ตัวมันมาช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อนข้างหน้าบุกไปที่ไผ่ข้างหน้าไผ่อะ
It's nothing.
หน้าไผ่อะไรอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอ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 
ขวานอีกแล้วพี่ ขวานติดหน้าผมเลย
โอ้พี่ผมลอยหลัง
No, I owe you one.
รอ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 ไม่เป็นไรรอรอรอ
ผมลอยหลังไม่ได้
พี่มันมายิงผมแล้วไม่นะ
ช่วยผมด้วย
เออตาย
You okay? You okay?
45 seconds remaining.
ไม่ตายเหี้ย
All targets eliminated. Great work.
<laughs> มันจุกมันจุก
Lethal out!
พี่ก็พี่ทอยไปกูพี่
มันเข้ามามันเข้ามามันเข้ามามันรัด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 
Move here.
ร้อยเจ็บเจ็บถ่ายเลย
ยิงทำไม่ทำละ
โอ้พี่ช่วย
เจ็บเจ็บมาละมาละ
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยต้องการเจ็บต้องการเจ็บต้องการเจ็บอยู่ต้องการ
The bomb has been dropped.
Yo, you need a med pack?
โทษทีโทษทีโทษที
ระวังหลังพี่ระวังหลัง
No enemies remaining.
แตก
สวย
โอ้
Well done.
โอ้ย
สวย
โอ้ยระเบิด
เอาบีหนึ่งตัวนะพี่ โอ้โอ้โอ้โอเค
The bomb has been dropped.
โอ้ย
แรงเลยพี่ระเบิดไฟอ่ะ
ระเบิดไฟโคตรแรงมาเลยมาเลย ไม่น่าเลย
โอ้โหลูกปืนหมด
เราไปบีละ เราไปบีดีแล้ววะเอาพี่โทษทีไปบีดีละเราได้บีอ่ะจริงๆเอไม่ได้มันเป็นบูเล็กอะแล้วมันใส่ระเบิดไฟมาเราแตกเลยขวามาขวามาตัวนึง ระวังระวัง ระวัง
We've been wiped out.
ไม่เป็นไร ยังวิ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีดนิ้วปั๊บ
ยังไงยังไง
อ๋อพี่มีตัวหนึ่งมุ่งหน้าเปมีตัวหนึ่งมุ่งหน้าเป
เอ
เฮ้ยเห็นเหมือนกันนี่หว่า
แล้วเห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
ใช่ใช่ skill ดีอยู่นะ โดดเร็วด้วยนะปัก เอไม่มีพี่เอมี
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอบีไม่มีผมอ้อมนะ
เจ็บเจ็บ
ด้านหนึ่งด้านหนึ่งพี่ด้านหนึ่ง
เหมือนกันพี่ขอ skill heal หน่อยฮะ ใครก็ได้หอฮิวหน่อยหอฮิวหน่อย หอฮิวหน่อยพี่เอ็กซ่าหอฮิวหน่อย
All targets eliminated.
สวย
หอฮิวหน่อยไม่
Great work.
ฮิวไม่มีฮิวไม่มีฮิวไม่มีฮิว
ให้ฮิวเลย
ถ้าฮิวเดี๋ยวสักแป๊บมันจะมี
มันฮิวเองมันฮิวเอง
ของพี่ตาเป็น skill ชุบ
ใช่
อ๋อเจอหนึ่งเจอหนึ่งเอ็ด
โอ้บีสี่ตัวเอเค
ตัวใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยวไปอยู่ทุกคนไปช่วยบีไปช่วยบีไปช่วยบี ไปช่วยบีไปช่วยบี เดี๋ยวพี่อ้อมหลังไป อ้อมหลังเรานะไม่ได้หลังมัน กำลังอ้อมหลังเราไปอยู่ จะได้ไปช่วย defense
โอ้โห
แอบ
โอ้พี่ผมแหลกผมแหลก
สี่ตัวเข้าบีตัวเดียวพี่
The bomb has been spotted.
โอ้ผมแหลกมากผมแหลก
ล้มสามล้มสามล้มสาม
พี่ตัวนี้เก่งสุดตัวเต็งตัวเต็งเอ้ยไม่ใช่อีกตัว นึง
All targets eliminated.
เรียบร้อยแตก สี่
Great work.
สวยพี่
โอ้ย ช็อตเมื่อกี้ช็อตไฮไลท์นะเว้ยเมื่อกี้
ชนะไปพี่
ยังไงต้องมา A A 2 B 2ดี พี่เข้าขวานะโอเคมา A
เอชัวร์พี่เอชัวร์บีไม่น่าจะไม่
ใช่ใช่ใช่
Yeah, I got one.
โอ้โหระเบิด
โอ้ย ตัวมันเนี่ยมันอยู่นี่
Enemy spot. Go here.
หลังรถตัวนึงรถตัวนึงรถตัวนึงแล้วก็ตัวนี้พี่ตัวนึง
Go here.
อุ้ยมันไม่ฟันมันย่อใส่พี่ด้วยมันย่อใส่พี่ มันย่อใส่พี่ด้วย เก็บระวัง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 
Need help.
เอาไฟ
อุ้ย
ฆ่ามัน
ทีม <laughs> เรียบร้อย
เออ
Run it again.
โอ้
ไปได้ไปได้ไปได้
ยไม่นะ
เมื่อกี้เราพลาด
เมื่อกี้กลายเป็นทีมผัดเผ็ดเลยพี่
ตรงนั้น <laughs> ทีมผัดเผ็ด
Last round. End strong.
มันย่อใส่พี่ไม่ฟันพี่ต่อ มัน
เราต้องผ่อนคลายพี่เราต้องผ่อนคลายโดยการเต้น <giggles>
<laughs> มันฮึกเหิมมาแล้ว
พี่ บางจังหวะเอาดาบปลาขู่ได้ก็ปลาขู่นั้นสำคัญว่าที่มันโดนเม็ดเดียวไงถ้าเราฟุกโดนเราคือเราหนึ่งเลยแล้วก็เข้าชาร์จได้เลย
ได้ แต่ว่าพี่ไม่ได้ซื้อมาวะ
นี่ต้องพกไว้สักกระบอกหนึ่งนะ
ได้ กดสแกนไหม
มันเกิด
ปักสแกนเออมาบีมาบี
อะไรมาบีมาบี
Move here.
ไปมาเอตัวนึง
ผมออกข้างหน้าช่วยพี่
ดูพี่ดูให้ดู
Lethal out.
สองแล้ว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 
ไปย่อ
ตัวน่าอยู่บีสองนี่อยู่บีสอง
The bomb has been spotted.
บอมดับบอมดับบอมดับ
ระเบิดอยู่
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เอาเว้ยเอาเว้ย
ระเบิดโคตรแรงพี่หลับตาย
แรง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 
ทีมระวังพี่ชุบไม่ได้
You okay?
พี่ยิงหน่อยยิงหน่อย
No enemies remaining.
สวย
ชนะแล้ว
Well done.
เล่นตัวนี้ดีกว่าพี่
เต้นเต้นเต้นเอาคืนเอาคืนเอาคืน
โอเคเดี๋ยวพี่เล่นโนรีเอง
Touch and go, but we're still all breathing.
เอา คืนเอาคืนเอาคืน <laughs> โคตรมันอ่ะ
ใช่แต่ถ้ามันหาห้อง ง่ายกว่านี้ก็ดีนะ
ยังเล่นไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวคนเล่นเยอะก็ง่ายเองแหละครับ
เดี๋ยวหาง่าย ใช่
เกม
เออ
ใจเย็นใจเย็น
มันแรกสอง
เราต้องเป็นผู้เล่นหน้าใหม่
ดูค่อยเปลี่ยนตัว โอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
ผมต้องการตัวที่มันหนักๆอ่ะ
กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมถ้าใครมีอะไร
การตัวที่มันหนักๆคือหนักๆ
จะแนะนำหรือให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม สำหรับวันนี้เจอกันครับผมบ๊ายบาย